มาครับท่านผู้ชมครับ Revo นะครับ สองจุดสี่ อี ครับ Prerunner สี่ประตูยกสูงครับ เกียร์ออโต้โฉมปี สองพันสิบเก้า ครับเข้าใหม่นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับรถในงานครับมือเดียวสภาพเดิมสวยนะครับมาพร้อมกับงานภายในครับไปได้เป็นงานเบาะผ้าครับคันนี้ผมบอกเลยนานๆจะเข้ามาทีนะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลกับราคาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพันแปดร้อย เท่านั้นครับกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองครับทุกคนทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่องครับส่วนรถเข้าใหม่นะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่โรงช่างครับของทางสำนักใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทยนะครับหกสิบแปดครับแยกหนึ่งนะครับมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านมีนบุรีนะครับวันนี้ครับคลิปนี้ครับผมพามารีวิวครับรถกระบะสี่ประตูนะครับยกสูงครับเกียร์ออโต้นะครับเข้าใหม่นะครับถือว่าเป็นกระบะครับแบรนด์ยอดนิยมนะครับอึดถึกทนนะครับมาพร้อมเลขไมล์ครับเพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับกับราคาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพันแปดร้อย พันครับกับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ อี ครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับรถโดยงานครับจากพัฒนาไลซิ่งครับมือเดียวสภาพเดินสวยครับพัดด้านหน้าครับรุ่นนี้ครับได้เป็นงานไฟของตัวนะครับ multi-reflector นะครับกระจกด้านหน้าครับสภาพโคมไฟสวยใสเดิมๆนะครับมาพร้อมกับงานด้านหน้าครับตัดด้วยงานโครเมียมพร้อมกับตัวครับ สีดำเงาของตัว Piano Black แล้วไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยครับทั้งสองฝั่งครับเลขทะเบียนครับเก้ากไก่ขอไข่ครับห้าแปดศูนย์แปดของกรุงเทพมหานครครับได้ทะเบียนสวยๆคันนี้ไปเลยนะครับเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับเป็นเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับรหัสเครื่องครับ สอง เจ ดี เอฟ ที วี สี่สูบสิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมกับแรงบิดครับสูงสุดถึงนะครับสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆและที่สำคัญเลยนะครับไมล์น้อยครับไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับต้องบอกก่อนครับรุ่นนี้นะครับราคาออกใหม่นะครับราคาอยู่เรทถึง แปดแสน ถึง เก้าแสน ครับตอนนี้นะครับ ราคานะครับหายถึงไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับสภาพด้านหน้าครับผมไล่ให้ดูนะครับเหลือสังคมของตัวงานฝาโปร่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยยิ้มนะครับอาจจะมีนะครับรอยนะครับ ขีดข่วนของตัวงานครับเดี๋ยวผมต้องการเก็บงานของตัวจด้านหน้าให้นะครับแต่ขึ้นที่คันนี้สภาพแรกเข้าครับยังสวยใสใหม่ๆเดิมๆเลยนะครับด้านข้างครับคันนี้ครับมาพร้อมงานล้อแม็กครับสิบเจ็ดนิ้วนะครับ หกก้านครับสภาพเดิมนะครับมัดมาพร้อมกับยางครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับได้ของตัว Bridgestone ทั้งสี่เส้นนะครับซีรีส์ยาง สองหกห้า นะครับความหนา หกสิบห้า เป็นยาง อาร์ สิบเจ็ด ระบบปิดที่หน้าแล้วนะครับสภาพด้านหน้าของตัวยางนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับความลึกของตัวยางยังสามารถใช้งานครับได้ยาวๆเลยโช้คด้านในนะครับสภาพแห้งเดิมนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมต้องการชำระล้างงานช่วงล่างเก็บริ้วรอยงานครับให้ลูกค้าก่อนปล่อยอยู่แล้วนะครับ มาด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับมีให้นะครับผมไล่มานะครับให้ดูกระจกมองข้างเป็นงานโครเมียมปรับพับไฟฟ้ามีงานไฟเลี้ยวตัวเรียบร้อยนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้าเป็น acoustic glass ทับสีสองชั้นนะครับแล้วก็ภาษีพรบเราทำการดูแลต่อให้นะครับในส่วนตรงงานรับจับบานประตูนะครับเป็นงานโครเมียม นะครับระบบ auto alarm นะครับการการโจรกรรมครับมีให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับภายในรุ่นของตัว E จะได้เป็นงานของตัวเบาะผ้านะครับสภาพเบาะภายในนะครับถือว่าสภาพเดิมสวยเลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดของตัวงานเบาะผ้าเบาะปรับเป็นนวดใช้งานง่ายพวงมาลัย multifunction นะครับที่มีให้มานะครับมาพร้อมครับเครื่องเล่นของตัว ซี ดี สอง ดินเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว ระบบเกียร์เกียร์อัตโนมัติที่เป็น หก speed นะครับระบบ Eco Mode และก็ Power Mode มีให้ และมีกล้องบันทึกด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับแบบละเอียดเลยเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทพยนต์ครับรอยสปเป็นอาร์คนะครับโครงสร้างของตัวรถนะครับไม่มีนะครับริ้วรอยของการเคาะงาน หรือการตัดต่อของตรงงานโครงสร้างนะครับเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบนะครับของทางบริษัท Inspection หรือบริษัทชิคครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับลูกค้านะครับสบายใจได้เชื่อใจได้ที่สุดกระทางครับเม้งพยนต์ครับต่อมาไล่ให้ดูงานครับด้านข้างงานเสาบีฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะ หรือการขยับของตรงงานหัวน็อตครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพเดิมสวยเลยนะครับและสิ่งสำคัญไมล์น้อยเพียงเพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับไม่มีเรื่องของการแกะการขยับนะครับแผงประตูนะครับสภาพเดิมสวยเลยกระจกลงไฟฟ้าเรียบร้อยไล่หน้าให้ขอบงานประตูครับด้านหน้าฝั่งซ้ายลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ด้านในนะครับของตัวแถวหลังนะครับเบาะผ้านะครับที่พักแขนตรงกลางมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่วางขวดน้ำนะครับเบาะรับรองรองรับในส่วนของตัว ไอโซฟิก ของตัวเบาะเด็กทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแต่สามารถทำการปรับพับเบาะครับของตัวงานแถวสองได้นะครับเผื่อเราต้องการใช้พื้นที่เก็บของสัมภาระเพิ่มเติมที่ไม่อยากให้ตากแดดตากฝนนะครับ งาน headroom นะครับสภาพหลังคาเดิมๆสวยนะครับไฟคอนโซลมีให้เรียบร้อยด้ามจับครับขึ้นลงนะครับด้านหน้าด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วขึ้นลงสะดวกสบายล้อซอฟต์อาร์คด้านหลังนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับกลมเดิมไม่มีเรื่องของการตัดต่อหรือข้องานโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนของตัวงานและก็งานเสาซีด้านหลังครับสภาพรอยซอฟต์อาร์คสวยเดิมนะครับ ต่อมานะครับผมไล่ให้ดูนะครับ ขอบแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายครับสภาพสวยเลยนะครับคันนี้นะครับซีเดิมนะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดและรอยเปื่อยนะครับสภาพของตัวแม็กด้านหลังนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่แต่ด้านยางสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยแตกความลึกดอกยางยังสามารถใช้งานได้ยาวๆด้วยยางของตัว Bridgestone นะครับคันนี้นะครับ เก็บเสียงนะครับและได้ยางที่ soft ของตัวความนุ่มแน่นอนนะครับช่วงล่างนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับนี่คือคราบเศษฝุ่นนะครับ รอยของตัวริ้วรอยงานเล็กๆน้อยๆผมทำการเก็บให้สติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับอยู่ครบเลยนะครับทั้งสองฝั่งไฟด้านท้ายสวยใสเดิมๆนะครับคันนี้มาพร้อมระบบตัวเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังแจ้งเตือนให้อีกสองจุดไฟเบรกที่สามมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูสภาพของตัวงานแมคคาเนอร์ด้านหลังนะครับ ดูจากง่ายๆครับว่ารถแบ็คไลเนอร์นะครับของตัวด้านหลังมีการบรรทุกของงานหนักๆไหมนะครับไม่มีนะครับดูจาก detail ว่านะครับไม่มีรอยขีดข่วนของตรงงานด้านหลังเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยสภาพใหม่ๆเลยนะครับด้านท้าย สวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้นะครับ ซี แอล ฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีแกะหรือการขยับนะครับฝั่งขวานะครับหัวน็อตเดิมๆสภาพเดิมนะครับสวายเป็นอาร์คเดิมนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับสภาพสวยเดิมเลยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหากระบะสี่ประตูนะครับยกสูงเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานครับและไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ แปดพันแปดร้อย นะครับกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ศูนย์สี่ครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามไลน์ของตัวรถครับหรือง่ายขายการทำไฟแนนซ์ครับกับทางผมก็ได้เลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยครับของกระบะนะครับสี่ประตูนะครับลูกค้าที่มีเครดิตครับของเราเป็นเกรด dealer ใหญ่ครับรับไปเลยครับตอนนี้ครับโปรโมชั่นครับดอกเบี้ยเริ่มต้นสี่ปี สองจุดห้าเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเจ้าหน้าที่ครับไปส่งเซ็นถึงที่ครับไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ที่ไหนนะครับเรามีบริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับต่อมาให้ดูนะครับสภาพของตัวงานโครงสร้างนะครับเลขตัวถังนะครับ ยังอยู่สภาพเดิมนะครับไม่มีรอยรอยของการเคาะงานหรือการตัดต่อของตัวโครงสร้างเรารับประกันเรื่องของโครงสร้างครับไม่มีรถพลิกคว่ำครับจมน้ำชนหนักครับตัดต่อหรือไฟไหม้แน่นอนเราลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับด้านข้างครับต้องสองฝั่งยังสภาพเดิมนะครับ ไล่มานะครับแผงประตูนะครับสภาพสวยนะครับคันนี้นะครับไม่มีที่ติเลยนะครับ โครงสร้างสบายเป็นอาร์คด้านบนนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานนะครับโครงสร้างนะครับด้านข้างของตัวงานเสาซีนะครับสปอยเป็นอาร์คเดิมนะครับนี่คือสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับอาจจะมีริ้วรอยของการเก็บงานริ้วรอยนะครับ ผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับผมต้องการขัดงานครับเก็บทำสปาให้นะครับแต่ให้ดูสภาพแม็กนะครับไม่มีปีรอยฟุตบาทโช้คด้านในนะแห้งเดิมนะครับอาจจะมีแค่คราบเศษฝุ่นนะครับคือสภาพแรกเข้านะครับในส่วนตัวงานภายในนะครับไล่มานะครับโครงสร้างสปาเป็นอาร์ค นะครับด้านบน สภาพกลมเดิมนะครับ เสาบีนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับสติ๊กเกอร์นะครับทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับแผงประตูจบพับปรับไฟฟ้าปรับเป็นกระจกได้ center lock มีให้กระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าจะได้ออโต้ฝั่งบาร์คนคนที่ขับแล้วนะครับภายในนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับไม่มีร่อนนะครับไม่มีลอกนะครับแล้วก็พวงมาลัยปรับได้ นะครับสี่ทิศทาง ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูนะครับเครื่องยนต์ฟังเสียงก่อนนะครับ หน้าจอเลขไมล์นะครับทีมคันเลยคันนี้ไฮไลท์ของเขาเลยนะครับไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับถือว่าไมล์น้อยมากๆครับนานๆจะเข้ามาทีรุ่นของตัว E ที่ไมล์น้อยๆนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูช่วงล่างนะครับคันเร่งนะครับคันเบรกนะครับไม่มีคดไม่มีงอไม่มีคราบสนิมนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพของตัวผิวพรรณสวยเดิมเลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่ ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธ ดี วี ดี และก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับพร้อมของตัว แอร์ที่เป็นงาน manual ใช้งานง่าย Power Outlet ครับทั้งสองฝั่งมีให้เรียบร้อยแล้วที่วางขวดน้ำแก้วน้ำตรงกลางคอนโซลมีให้สองช่องพร้อมรวมของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Sequential นะครับหก speed เล่นระบบของตัวนะครับเกียร์นะครับ manual ได้นะครับ เบรกมือนะครับเป็นงาน manual นะครับแล้วก็วัสดุที่พักแขนตรงกลางนะครับไม่มีร่อนไม่มีชับฉีกขาดมีช่องเก็บของนะครับด้านหน้าด้านข้างเรียบร้อยคอนโซล ตรงกลางมีระบบ cool box นะครับแล้วก็ทำความเย็นนะครับแล้วก็เกณฑ์ชัก นะครับยังสภาพเดิมนะครับคู่มือของการใช้งานคู่มือการใช้รถนะครับมีให้ครบเลยคันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกหลังตัดแสง manual นะครับที่ใส่แว่นตา แล้วก็ไฟคอนโซลตรงกลางทั้งสองฝั่งมีให้แล้วนะครับแผงบังแดดด้านข้างมีกระจกให้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยเดิมจริงๆนะครับในราคา ห้าแสนสองหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ แปดพันแปดร้อย แปดพันเก้าร้อย เท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจผมบอกเลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนรีบโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับตามเบอร์โทรด้านล่างครับทักมาสอบถามครับคุณมิ้งครับว่ารายละเอียดของรถเป็นยังไงหรือเงื่อนไขภายในต่างๆเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมดูแลเคสตั้งแต่ต้นจนจบได้นอนนะครับผมพามาดูนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ เครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับรหัสเครื่อง สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมแรงบิดในการออกตัวถึงสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับให้ดูสภาพยังใหม่คลิกเหมือนเดิมนะครับฝาครอบเครื่องไม่มีรอยนะครับถลอกหรือรอยของการแกะของตัวงานฝาครอบเครื่องนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวมันเครื่องนะครับหัวน็อตนะครับมาร์คสีแต้มสีนะครับตามรอยข้อต่อยังอยู่สภาพเดิมนะครับคันนี้คือสภาพห้องเครื่องรอบเครื่องนิ่งๆปกติเลยนะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการถอดนะครับถ้ามีการแกะหรือการถอดนะครับดูง่ายๆเลยนะครับจากงานแก้มด้านซ้ายนะครับ ว่าอาจจะมีการเก็บเรื่องของตรงงานริ้วรอยฝากระโปรงไหมแต่คันนี้ confirm เลยว่าไม่มีการแกะและการถอดของตัวงานฝากระโปรงนะครับไล่มาให้ดูแก้มฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์อยู่ครบ nameplate เดิมโตโยต้านะครับคานด้านหน้าไม่มีคดไม่มีงอรูเจาะกลมเดิมๆนะครับคานหน้านะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับคันนี้นะครับให้ดูฝั่งขวา scuff plate โตโยต้าสลักไว้ฝากระโปรงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนนะครับสติ๊กเกอร์นะครับรูเจาะกลมเดิมๆสวยความร้อนนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยของตรงงานฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังสภาพเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับผมทำการนะครับ ล้างห้องเครื่องนะครับแล้วก็ขัดริ้วรอยงานรอบคันนะครับปรับภายในนะครับทำความสะอาดเช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ครับดูแลการขายหนึ่งเดือนเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์ครับสี่ระบบดูแลลูกค้า service ครับหนึ่งเดือนเต็มๆเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าซ่อมศูนย์หนึ่งปีนะครับคันนี้เป็นโปรโมชั่นของทางผมเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแล้วก็มองหารถกระบะสี่ประตูนะครับ ปีนะครับสองพันสิบเก้าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับกับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ สามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างครับ แอดไลน์เข้ามานะครับทักสอบถามว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมนะครับผมบอกว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอนครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกับทางช่องส่วนรถเข้าใหม่นะครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับผมจะพามาอัปเดตครับช่องนี้จะเป็นช่องส่วนรถของตัวรถครอบครัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งและรถกระบะนะครับเข้าใหม่ครับคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ